มาเบิ่งแหน่พี่น้อง ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้าบ่สบาย ขนลุกขนพอง บ่กินข้าวเมิดมื้อ นอนขนตั้งเมิดมื้ออยู่ทีดี โตลุ่มๆ เป็นไงลูก หึ ไหวไหม วันนี้วันอาทิตย์หมอไม่อยู่ หนูจะเป็นอะไรนะ รู้เปล่า รู้ไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย คุยกับแม่หน่อย หึ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม แม่บอกแล้ว บอกอย่าออกไปข้างนอก หนูก็ไม่เชื่อแม่ ฝนตกๆ หนูก็วิ่งอยู่นั่นแหละ หืม หืม มันจะออกไปอีกไหม ไปเปล่า ซึมเลย ซึมเป็นแมวหงอยเลย <laughs> ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่มีใครซน ไม่งั้นแม่ปวดหัวจังเลย เวลาพวกหนูเล่นกันน่ะ หืม นอนซะ ต้องไหวนะเว้ย อย่าให้แม่ต้องเสียเงินนะ เงินแม่ยิ่งเยอะอยู่ <laughs> กลุ้มใจ เวลาพวกหนูป่วยทีนี่แม่กลุ้มใจ อย่าป่วยบ่อยนักสิลูกเอ้ย